ดีเจ Santoy.
ดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง The Spray กันด้วยนะครับนะก็ตามปกคลิปนั่นแหละนะ วันนี้จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้านะครับนะ ซึ่ง <coughs> ผมเนี่ยจะรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าแทนแล้วนะครับนะ ผมไม่รีวิวสิทธิ์ขั้นสูงแบบ <coughs> มันมันต้องให้มาก่อนนะ เออ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับนะ ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ รวมกิจกรรมดีไอเทมฟรีนะครับ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ มิถุนายนเนี่ย login นะครับ ก็ รับ นี่ไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าทางไม่ใช่ท่าทางสิเป็น skin บิ๊กฟุตเสือจากัวนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยค่อยมาบอกทีหลังนะ เออ แล้วก็มีชุดแจกฟรีด้วยโห แต่ดูจากอันนี้แล้วคาตานะไม่น่าแจกนะครับนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ทำภารกิจได้แล้วนะ ผมเล่นไป สี่สิบหก นาทีแล้วอ่ะ แล้วคาตานะมันก็โผล่มาแล้วนะครับนะ ส่วน ไอ้สองอันเนี้ยไอเทมฟรีเนี่ย ก็สีเริ่มจางแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู สิทธิ์ขั้นสูงอันใหม่กันเลยไป แล้วนี่นะครับก็จะเป็นศูนย์ขั้นของสาย เติมนั่นเองนะครับ เกือบสายฟรีแล้วนะ ก็จะเป็น skin รถอันนี้เลยนะ ก็ ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับนะ ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันหรอกนะ เพราะว่าเขาใช้น่าจะแม็กลาเรนนะครับ แล้วก็ skin ปืน ยู เอ็ม พี นะครับนะ ก็ไม่มีค่า status นะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะครับ แต่ใครคิดว่าเท่ก็ใส่มันไปเถอะนะทุกคนนะ อืม ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนะ โอ้โห หมุนหมุนหมุนนะ ก็ขอขออนุญาตคลิปนี้จากช่องโอเวอร์โซนะครับนะ โอเค แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะ ซึ่งสวยมากเลยนะครับนะ ก็ นั่นแหละทุกคน เสื้อมันออกแนวแนวแบบ อืม แล้วก็ ชุดผู้ชายนะครับ หรือชุดสายฟรีเนี่ยก็ออกมาแล้วเช่นกันนะครับ อันนี้คือโคตรเท่เลยนะ คือนั่นแหละทุกคนมันเท่มากเลยนะครับนะ ใครไม่ได้แบบก็ต้องพลาดนะทุกคน นะ ก็ถือว่าเท่นะครับ มีโครงกระดูกแล้วต่อไปก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับนะ ซึ่ง บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยนะ นะ ข้างหลังก็จะมีเป็นเอ่อ เหมือนแบบ เวทมนต์อ่ะเออนั่นแหละนะ ก็เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าเท่นะครับนะ นะครับนะ แล้วก็กางเกง กางเกงก็สวยใช้ได้ สู้ของผู้ชายได้เลยนะซีซั่นนี้นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรองเท้านั่นเองนะครับรองเท้านี่มันไม่ค่อยเขาไม่ค่อยนิยมใส่หรอกนะ แล้วก็แว่นตานี้ก็เป็นแว่นตาธรรมดานะครับ เหมือนนะก็ เหมือนทั่วไปนั่นแหละนะ แต่ว่ามันใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนะ แล้วก็ทรงผมนะครับ นี่ทรงผมแบบ น่ารักมากนะครับนะ นะครับ ก็ทรงผมถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะเอามา ทำไมนะ เพราะว่าเขาก็ใช้แต่ของเดิมๆนั่นแหละนะ ของแบบ อาร์ ยู โอ เค ใช้แต่มันก็สวยนะครับทุกคนแต่ว่าได้ทำการแจกไม้กระบองฟรีแล้ววันนี้นะครับ อย่าลืมไปรับกันนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น airboard นะครับนะก็จะเป็น airboard เหมือนคาร์บอยนะครับนะจริงๆอ่ะมันเป็น airboard ทรชนไงแล้วก็เอามาย้อมสีให้เป็น airboard แบบนี้นะครับนะก็ ถือว่าเท่นะครับนะ ซึ่งถ้าใครมี airboard ทรชนเนี่ยก็ไม่ต้องเติมอันนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันเพื่อความสวยงามเท่านั้นนั่นเองนะทุกคน ต่อไปนะครับก็ จะเป็นเอิ่ม skin ระเบิดอ่าใช่จริงด้วยนะครับนะก็ ถือว่าสวยนะครับนะ เพราะว่า skin ระเบิดอันเนี้ย มันถือว่ายังดีอยู่นะครับนะ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกล่องศพหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับน่าน่าจะใช่นะครับนะก็ เหมือนแบบ สุดแบบว่า นะล็อบล็อบทุยไม่รู้นะครับมันเหมือนเหมือนแบบผีที่มันขี่ไฟอะนะแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าโครงกระดูกแล้วข้างบนก็เขียนว่ามันนี่ด้วยนะก็ก็เท่นะครับนะ ซึ่ง มันใส่แว่นแดบด้วยนะ อ่า เวลหนึ่งก็จะหน้าตาตลกตลกหน่อยหน้าตาน่ารักอ่ะเอออย่างนั้นแหละ เวลสองก็เริ่มตลกแล้วนะครับ เวลสามก็เออนั่นแหละ นะเวลสองมันตลกแปลกๆนะไม่ <laughs> เออเวลสองมันก็ตลกนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นชุดผู้ชายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ไปเลยขั้นสูงกันนั้นแล้วนะครับนะ ก็อยากให้มาเร็วๆแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันออกมาหรือยังนะครับนะ เพราะว่า มันออกมาแบบคร่าวๆว่ากรกฎาคมเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเดือนสิงหาถ้ามันมีข้อมูลออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับนะ เออ บ๊ายบาย